ฟิล์มสีของสีทาอาคารคืออะไร และมีฟิล์มสีแบบไหนบ้าง วันนี้Dulux Podcast มีคำตอบให้ครับ ใครที่กำลังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของฟิล์มสี ขอให้หยุดดูคลิปนี้ก่อนนะครับ จะทาภายในก็ดี จะทาภายนอกก็เลิศ วันนี้เราอยู่กับพี่อรณิตบุญนามครับหรือว่าพี่ปุ๊กนั่นเองครับ พี่ปุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ปุ๊กครับคำถามง่ายๆเลยคำถามแรก
ค่ะค่ะ
ฟิล์มสีคืออะไรครับพี่ปุ๊ก
ก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องแยกก่อนคำว่าสีกับฟิล์มสีนะคะ
ครับ
สีทาอาคารเนี่ยก็คือสีที่เราเอาไปทาอาคารส่วนฟิล์มสีเนี่ยคือตัวที่บอกระดับความเงานะคะมันจะมีการไล่ระดับทั้งหมด4ระดับด้วยกันซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม ครับ อ๋อบอกระดับความเงานี้หมายถึงว่าเราต้องทาสีก่อนแล้วก็เอาฟิล์มสีไปทาทับอีกรอบหนึ่งอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะตัวที่เป็นฟิล์มสีอะค่ะเขาจะผสมมาอยู่ในเนื้อสีในถังสีเลย
อ๋อครับ
เมื่อเราเลือกระดับความเงาน่ะเราสามารถเลือกเลยว่าเราจะเอาสีตัวนี้เฉดนี้ความเงาเท่านี้มันจะมาให้เราแบบ ready to use เลยอยู่ในถังนั้นเลยอย่างนั้นค่ะ
อ๋อ ก็คือเราเลือกระดับสีเสร็จแล้วเราก็เลือกระดับของฟิล์มสีที่บอกถึงความด้านความเงาอย่างนี้ไปด้วยเลยตอนที่สั่งซื้อสี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาก็จะมาให้เราพร้อมใช้เลยใช่ค่ะ
อ๋อครับแล้วอย่างนี้ ฟิล์มสีของสีทาอาคารนะครับพี่ปุ๊กมันมีความสำคัญยังไงครับ
ค่ะ ค่ะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าสำหรับสีทาอาคารเนี่ยฟิล์มสีเป็นเหมือนผิวชั้นนอกค่ะที่ปกคลุมผนังอาคารนะคะ
ครับ อืม
นอกจากจะทำให้อาคารของเราเนี่ยมีสีสันที่สวยงามแล้วค่ะน้องแทนเขายังช่วยปกป้องอาคารจากสภาวะอากาศหรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งถ้านึกภาพอะค่ะมันก็จะเหมือนกับเราทาสีเคลือบอาคารไว้อะค่ะ
งั้นเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมครับมันเหมือนการที่เราเอาลูกชุบไปชุบสีแล้วก็เคลือบวุ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เปรียบเทียบซะหิวเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะเหมือนกับการเคลือบวุ้นของลูกชุบค่ะใช่เลย
อ๋อแต่ว่าการเคลือบนี้มันก็จะถูกผสมมากับสีตั้งแต่ขั้นตอนแรกอยู่แล้วอ๋ออย่างที่เราทราบกันดีเนาะบ้านเราเนี่ยอาจจะมีสีที่เป็นที่รู้จักกันอยู่สักประมาณ4ชนิดเนาะอย่างสีอะคริลิกสีน้ำมันสีทาไม้แล้วก็สีอีพ็อกซี่อย่างเงี้ยครับคือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะแอบถามนิดนึงว่าเขามีคุณสมบัติที่มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เลือกได้ตามความต้องการหรือความเหมาะสมมากที่สุดครับพี่ปุ๊ก
อืม ที่น้องแทนบอกเลยว่าเราจะเลือกชนิดของสีเนี่ยเราต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะแล้วก็พื้นที่ที่เราต้องการใช้งานนะคะ
ครับ ครับ
คราวนี้เรามารู้จักกับสีแต่ละชนิดกันดีกว่าค่ะว่าสีแต่ละชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ
ครับ
ตัวแรกเลยค่ะสีอะคริลิกค่ะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นที่นิยมใช้กันมากเลยเพราะว่าเขาจะใช้กับพื้นผิวที่เป็นปูนฉาบนะคะคอนกรีตสมาร์ทบอร์ดยิปซัมบอร์ดหรือว่าไม้เทียมนะคะจะใช้สีกลุ่มนี้เขาจะมีความคุณสมบัติในการทนสภาวะอากาศได้ดีนะคะ
อ่า ครับ อืม
ทนแดดทนฝนสะท้อนรังสี UV หรือว่า ทำการยึดเกาะผนังได้ดีนะคะแล้วก็มีให้เลือกใช้ทั้งภายในและภายนอกอาคารเลยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็นสีน้ำมันค่ะ จะเหมาะกับพื้นผิวไม้แล้วก็พื้นผิวเหล็ก ตัวที่ 3 ค่ะ เรียกว่าสีย้อมไม้ค่ะ ซึ่งเขาจะไว้ย้อมไม้จริงที่จะโชว์ลายไม้นะคะ
ครับ
ซึ่งสีย้อมไม้กับสีน้ำมันเนี่ยเขาใช้แตกต่างกันตรงที่สีน้ำมันนะคะน้องแทนสามารถเลือกเฉดได้เลยว่าจะเอาเฉดน้ำเงินเฉดน้ำตาลเฉดแดงอย่างนี้นะคะแล้วเวลาทาเนี่ยเขาจะทึบแสงเขาจะทาแล้วกลบลายไม้เลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ในขณะที่สีย้อมไม้เนี่ยเขาโปร่งแสงเวลาทาเนี่ยมันจะโชว์ลายไม้แล้วก็ให้โทนสีไปในโทนที่เป็นสีไม้ธรรมชาติค่ะเช่นไม้แดงไม้สักทองอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะสุดท้ายจะเป็นสีอีพ็อกซี่ค่ะ กลุ่มสีอีพ็อกซี่เนี่ยจะอยู่ใน อุตสาหกรรมเป็นสีอุตสาหกรรมซะนะคะ
อืมครับ
เพราะว่าเขาจะทนต่อ สารเคมีความร้อนหรือว่าแรงกระแทกต่างๆนะคะ
ครับ
มักจะใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
อ๋อ สมมติว่าถ้าเราทำบ้านไม้อย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกเฉดสีจากไม้ที่เราหามาได้ใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นค่ะ เราสามารถเลือกเฉดของสีไม้เนี่ยได้ตามความต้องการเลยตามเฉดที่เขามีนะคะ
อ๋อ
ซึ่งสมมติน้องแทนบ้านไม้เป็นไม้ชนิดหนึ่งแต่เราอยากได้สีไม้สักทอง
ครับ อ๋อ
เราก็เอาไม้สักทองเนี่ยไปย้อมไปทาได้อย่างนี้ค่ะใช่ค่ะ
พอได้เลยอืม
ค่ะ
งั้นนอกจากพื้นที่ของการใช้งานแล้วครับพี่ปุ๊กมันมีปัจจัยอะไรอีกบ้างครับที่ทำให้ฟิล์มสีของเราเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันนะครับ
อ๋อมีแน่นอนค่ะยังมีอีกตั้ง5ปัจจัยหลักๆเลยนะคะปัจจัยที่1ก่อนค่ะในเรื่องของความเงานะคะความเงาของฟิล์มสีเนี่ยเราสามารถแบ่งระดับความเงาได้ถึง4ระดับนะคะ
ครับ
เริ่มต้นจากฟิล์มด้านก่อนเลยค่ะฟิล์มด้านเนี่ยเขาก็จะเป็นฟิล์มชนิดที่ไม่มีความเงาหรือว่าสะท้อนแสงได้น้อยเขาก็จะทำให้ช่วยปกปิดความไม่เรียบเนียนของผนังก็คือพวกรอยเก็บโป๊ต่างๆอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะปกปิดได้ดีพรางตาได้ดีนะคะแต่เขาก็จะเช็ดทำความสะอาดได้ค่อนข้างยาก
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าลุคเขาจะให้ลุคที่ดูเรียบง่ายสำหรับฟิล์มสีด้านนะคะเวลาเราทาห้องนอนเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายสบายๆนะคะอบอุ่นแบบนี้
ครับ ครับ
ถ้าทาห้องรับแขกอะค่ะก็เหมาะสำหรับห้องรับแขกที่มีสไตล์มินิมอลหรือว่าสไตล์โมเดิร์นนะคะ
ครับ
หรือว่า ทาใช้กับห้องที่ต้องการลดการสะท้อนแสงหรือว่าให้แสงมันสะท้อนได้น้อยเช่นห้อง home theater แบบนี้ค่ะลำดับต่อมาก็จะมีความเงาขึ้นมาอีกหน่อยนึงอีกระดับหนึ่งเขาเรียกฟิล์มเนียนนะคะซึ่ง
ครับ อืม
ฟิล์มเนียนเนี้ยมันจะมีความเงาอยู่ในระดับเปลือกไข่อะค่ะน้องแทนนึกถึงเปลือกไข่
อ๋อครับครับ
จะวาวๆนิดนึงแบบนั้นซึ่งทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นฟิล์มแบบ eggshell นะคะ
อ๋อ
ด้วยความที่เขามีความเงามากขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนี่ยทำให้เขาสามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวเนี่ยได้ดีกว่าฟิล์มด้านนะคะในขณะที่เรื่องของการปกปิดพื้นผิวความไม่เรียบเนียนของผนังเนี่ยเขาก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ซึ่ง เวลาที่เราลูบหรือว่าสัมผัสไปกับผนังเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่เรียบเนียนแล้วก็หรูหรานะคะเวลาทาห้องนอนก็ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลสบายนะคะถ้าเอาไปทาห้องรับแขกโถงบันไดหรือว่าโถงทางเดินอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้แบบดูดีแล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะลำดับต่อมาเงาขึ้นมาอีกก็คือในเป็นอยู่ในฟิล์มกึ่งเงานะคะจะมีความเงาในระดับปานกลางตัวนี้เนี่ยพอเงาขึ้นเนี่ย ความสามารถเขาก็คือเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย
อื
นะคะแต่ก็แลกมาซึ่งการโชว์ความไม่เรียบเนียนของพื้นผิวรอยโป๊ต่างๆจะเห็นชัดมากขึ้นค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะคะซึ่งการใช้งานเนี่ยค่าใช้ถูกที่ก็คือเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ต้องการทำความสะอาดมากๆเช่นห้องครัวนะคะเวลาที่คราบน้ำมันกระเด็นหรือว่ามีสิ่งสกปรกกระเด็นเนี่ยเขาก็จะช่วยเราได้แต่เราต้องรีบเช็ดทันทีนะคะมันจะเช็ดออกแต่ถ้าเราทิ้งไว้เนี่ย
ม ครับ ครับ ครับ
คราบพวกนี้มันจะฝังลึกนะคะหรือว่าเป็นห้องที่
ครับ
มีเด็กห้องเด็กจะมีความเลอะความอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ฟิล์มในกลุ่มที่มีส่วนที่เป็นกึ่งเงาที่มีความเงามากขึ้นมาอย่างนี้ให้เช็ดทำความสะอาด
อื ม
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายจะเป็นในฟิล์มของฟิล์มเงาค่ะก็คือมีความเงาระดับสูงเลยซึ่งเขาก็จะเช็ดทำความสะอาดง่ายขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็แลกมาซึ่งการสะท้อนแสงที่เยอะก็จะเห็นรอยความไม่เรียบเนียนของผนังแต่เวลาเราทาเนี่ยมันจะทำให้ห้องเราเนี่ย ดูสว่างขึ้นเพราะเขาสะท้อนแสงได้มาก
ครับ อ๋อ
ขึ้นอย่างนั้นก็ เหมาะกับห้องโซนที่ต้องการทำความสะอาดง่ายๆเหมือนกันนั่นแหละค่ะพวกห้องครัวก็ตามหรือว่า
ครับ
ห้องเด็กก็ตามอย่างนี้ค่ะค่ะ
ครับ คือ ผมตอนแรกผมก็คือเราไม่รู้นะเราก็สงสัยว่าฟิล์มด้านกับฟิล์มเงาเนี่ยมันที่มันเห็นรอยเพราะว่าฟิล์มด้านอ่ะมันที่ฟิล์มด้านมันไม่เห็นรอยเพราะว่าฟิล์มด้านอ่ะมันหนาแล้วก็ฟิล์มเงาอ่ะมันบางมันไม่ได้หนาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะเป็นการสะท้อนของแสงใช่ค่ะ
มันเป็นการสะท้อนของแสงอืม
ซึ่งนั่นก็เป็นปัจจัยที่1นะคะในเรื่องของความเงา
ครับอืม
คราวนี้ มาต่อที่ปัจจัยที่2ค่ะเป็นในเรื่องของความทนทานค่ะ
ครับ
ฟิล์มสีที่มีความทนทานนะคะเขาก็จะต้านทานต่อพวกรอยสกปรกการขูดขีดอย่างนี้ค่ะจะต้านทานสภาวะอากาศพวกนี้ได้ดีนะคะปัจจัยที่3ค่ะเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นฟิล์มสีที่มีความยืดหยุ่นสูงค่ะเขาก็จะปรับตัวต่อการขยายหรือว่าการหดตัวของพื้นผิวได้ดีนะคะ
อืม ครับ อื ม
คราวนี้ปัจจัยที่4ค่ะเป็นในเรื่องของการกันน้ำการทนต่อการซึมผ่านของน้ำ
ครับ
ค่ะฟิล์มสีที่กันน้ำได้ดีค่ะเขาจะช่วยในเรื่องของการกันเชื้อราแล้วก็กันความชื้นได้ดีนะคะสุดท้ายแล้วก็คือเป็นปัจจัยในเรื่องของการสะท้อนรังสี
ครับ
UV ซึ่งบ้านเรานี่คือร้อนมากนะคะใช่
ร้อนมาก
ก็ฟิล์มสีที่ทนต่อรังสี UV ได้ดีหรือสะท้อนรังสี UV ได้ดีเนี่ยมันจะทำให้สีของบ้านเราอะค่ะซีดจางช้าคงความสวยสดใสไว้ยาวนานมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ๆครับ ครับอืมเคลียร์แล้วก็ชัดเจนมากครับแต่ว่าอย่างนี้ครับผมอยากจะกลับไปที่คำถามแรกที่เราคุยกันนะครับพี่ปุ๊กว่า
ค่ะ
การเลือกฟิล์มสีให้เหมาะสมกับพื้นที่อะครับในที่เราคุยกันแต่ตอนแรกเนาะคืออยากจะรู้ว่าเราควรดูจากอะไรบ้างครับพี่ปุ๊
การเลือกสีให้เหมาะสมอะค่ะก็ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ที่ต้องการใช้งานนะคะแล้วก็ความเหมาะสมในการใช้งานนะคะ
ครับ
โดยที่เราต้องรู้ก่อนว่าอันดับแรกเนี่ยเราจะใช้งานกับห้องไหนทาที่ห้องไหนห้องนอนห้องรับแขกหรือว่าห้องครัวนะคะอันดับต่อมาเราต้องรู้ก่อนว่าพื้นผิวที่เราจะใช้ทาค่ะมีเป็นวัสดุแบบไหน
ครับ
ค่ะแล้วก็อันดับที่3นะคะก็จะเป็นในเรื่องของเฉดแล้วก็ความเงาค่ะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคลเลยว่าจะต้องการเฉดสีแบบไหนความเงาแบบไหนก็เลือกตามความต้องการของตัวเองแล้วก็สไตล์การแต่งบ้านได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของคุณสมบัติพิเศษเช่นการสะท้อนความร้อนหรือว่าต้านเชื้อราหรือว่าเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายอันนี้ก็ตามแต่ที่ความต้องการของตัวเราที่จะเลือกได้เลยให้เหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละบุคคลค่ะ
ครับ อ่า
ค่ะ
เรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์มากๆครับแต่ว่าอย่างนี้ครับพี่ปุ๊กอยากจะ
ค่ะ
ให้เป็นสรุปหรือว่าอยากจะเป็นคำจำกัดความสั้นๆเผื่อผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาจะได้เข้าใจง่ายๆแบบสามารถเข้าใจง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้จำกัดความสั้นๆให้หน่อยว่าสมมติว่าถ้าเราจะทาห้องนอนมันควรจะเป็นฟิล์มสีประเภทไหน
ค่ะ ถ้าห้องนอนเนี่ยจะเน้นการพักผ่อนนอนหลับให้สบายก็แนะนำเป็นในฟิล์มของฟิล์มด้านหรือว่าฟิล์มเนียนนะคะน้องแทนเพราะว่าเขาจะสะท้อนแสงได้น้อยจะทำให้เราหลับได้สบายและผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ
ครับ ครับแล้วอย่างห้องที่มีทุกบ้านนะครับห้องครัว
ค่ะห้องครัวเนี่ยเน้นในการเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะคะพี่ก็อยากจะแนะนำในส่วนของฟิล์มเนียนหรือว่าฟิล์มกึ่งเงานะคะคือฟิล์มเนียนขึ้นไปตัวนี้ก็จะช่วยให้เราเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราก็เลือกตามพื้นผิวของเราเลยว่าพื้นผิวของเราถ้าเกิดว่ารอยเยอะก็ไปทางเนียนถ้ารอยไม่เยอะมากก็ไปทางกึ่งเงาจะได้เช็ดได้ง่ายค่ะ
ครับ ครับแล้วก็อีกห้องหนึ่งที่เรียกว่าทางบ้านน่าจะมีปัญหากันเยอะๆนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
ค่ะ
ห้องเด็กครับ
อ๋อห้องที่มีเด็กใช่ไหมคะก็ห้องที่มีเด็กเนี่ยเน้นไปทางการเลอะเพราะว่าบางทีเด็กเขาทำ
ครับ
น้ำหกใส่ผนังซอสหกใส่ผนังหรือขีดเขียนผนังเนี้ยเราก็ต้องทำการเช็ดให้ได้เช็ดให้ไวห้องเนี้ยก็จะเหมาะในโซนของพวกฟิล์มกึ่งเงาหรือว่าฟิล์มเนียนถ้ากรณีพื้นผิวไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยนะคะก็จะใช้งานได้ดีค่ะ
อ่า ครับ อ๋อสุดยอดมากๆครับจริงๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปูมากที่มาให้ความรู้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ยินดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
เรียกได้ว่าสำหรับใครที่มีข้อสงสัยวันนี้ก็คงจะได้คำตอบที่ชัดเจนกันมากๆแล้วนะครับจริงๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปูมากที่มาให้ความรู้พวกเรานะครับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ยินดีค่ะค่ะ ค่ะ
สำหรับการเลือกฟิล์มสีที่เหมาะสมนะครับผมจะช่วยให้สีทาอาคารของคุณเนี่ยมีความทนทานสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับฟิล์มสีของแต่ละชนิดก่อนตัดสินใจเลือกซื้อให้ดีนะครับเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ที่ตรงใจของคุณมากที่สุดสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะหยิบยกเอาเรื่องไหนมาเป็นประเด็นคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ทุกช่องทางได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ Dulux Podcast ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ